สวัสดีค่ะ วันนี้เดียนมากับเมนูขนมไทยทำง่ายๆ กับเมนูวุ้นกะทิอัญชันมรกต สูตรนี้เดียนต้มจากดอกอัญชันก็จะได้สีสวยธรรมชาติ มีกลิ่นหอมอัญชันอ่อนๆด้วยนะจ๊ะ รสชาติหวานหอมทำเก็บไว้ทานเป็นขนมหวานระหว่างวัน หรือใครจะทำขายก็เลิศ เพราะว่าสีสวยสะดุดตาลูกค้าอย่างแน่นอน สีสวยอย่างเดียวก็ไม่ได้ รสชาติก็ต้องหอมมันกะทิเหมือนกัน จดสูตรทำตามกันได้เลยจ้า ขั้นตอนแรกตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป เมื่อน้ำเริ่มร้อนใส่ผงวุ้นลงไปเลยจ้ะ จากนั้นคนเบาๆให้ผงวุ้นละลาย เมื่อละลายดีแล้วใส่ดอกอัญชัน คนส่วนผสมให้ดอกอัญชันออกสีเลยนะ เดียนใช้ดอกอัญชันก็จะได้สีฟ้าอมเขียว แต่ถ้าใครชอบสีน้ำเงิน ให้ใช้น้ำอัญชันเข้มข้นแทนนะจ๊ะ เอาล่ะเมื่อสีออกประมาณหนึ่ง ค่อยๆตักดอกอัญชันออกได้เลย จากนั้นใส่มะพร้าวอ่อนลงไป ขูดไว้เป็นเส้นหยักนะเพื่อความสวยงาม น้ำตาล คนส่วนผสมให้เข้ากันจ้ะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องต้มนาน เมื่อเข้ากันดีและมะพร้าวอ่อนตัวสักหน่อยก็ยกลงได้เลยจ้ะ นำไปเทใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้ ได้แล้วนำไปพักทิ้งไว้ให้เซ็ตตัวนะคะ มาต่อที่ขั้นตอนผสมกะทิ เทกะทิลงในหม้อ น้ำเปล่าเล็กน้อย ผงวุ้น คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน ตั้งไฟอ่อนคนเบาๆ อย่าให้กะทิแตกมันนะเธอ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่เกลือ น้ำตาลทราย คนส่วนผสมให้น้ำตาลทรายละลายเลยนะจ๊ะ เมื่อละลายดีแล้วปิดไฟยกลงเลยค่ะ นำไปเทลงบนวุ้นกะทิที่เซ็ตตัวแล้วได้เลย ขั้นตอนนี้เทเบาๆ เพื่อจะได้หน้าที่เรียบเนียนกะทิไม่ขึ้นฟองอากาศนั่นเอง จากนั้นนำไปพักทิ้งไว้จนเซ็ตตัวนะจ๊ะ เมื่อเซ็ตตัวดีแล้วเตรียมไปเสิร์ฟกันเลย พร้อมทานแล้วค่ะ เมนูวุ้นกะทิอัญชันมรกตเสิร์ฟสวยงามพร้อมทานแล้วจ้ะ วุ้นกรุบกรุบยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อย ทานได้ทุกเพศทุกวัยถูกใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่แน่นอน วิธีทำไม่ยากอย่างที่คิด ลองไปทำกันดูในวันว่างๆได้เลยนะจ๊ะ แล้วคอมเมนต์บอกเดียนด้วยนะว่าถูกใจกันหรือเปล่าจ๊ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจับยวนหมูหิว 3 ห่อ 100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า